ส่วนอีกพรรคหนึ่งนะคะพรรคชาติไทยพัฒนาก็เป็นอีกพรรคการเมืองค่ะที่มีการคิกออฟนโยบายพรรค ว้าว ไทยแลนด์ นะคะเตรียมลุยหาเสียงเลือกตั้งที่จะมีขึ้นค่ะก็มั่นใจว่าทั้ง 10 นโยบายสามารถที่จะทำได้จริงค่ะแต่ว่ายังสงวนท่าทีกันอยู่ในเงื่อนไขจับมือทางการเมืองค่ะ นายวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาแถลงเปิดนโยบายหาเสียงของพรรคภายใต้ชื่อว่าว้าว ไทยแลนด์ค่ะหวังที่จะสร้างความมั่งคั่งสร้างโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มมีส่วนร่วมในการปฏิรูปการเมืองอย่างสร้างสรรค์หลังจากนี้ก็จะนำชุดนโยบายลุยหาเสียงเลือกตั้งทั่วประเทศค่ะแต่ว่ายังสงวนทีท่าเงื่อนไขทางการเมืองในการจับมือพรรคการเมืองเพียงชี้ว่ารอผลการเลือกตั้งที่จะเป็นปัจจัยในการพูดคุยค่ะ
เลือกตั้งเสร็จแล้วพรรคใดได้จำนวนคะแนนเสียงเท่าใดนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่เรามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่าเงื่อนไขวันนี้ตั้งไปก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าเมื่อตั้งเงื่อนไขไปแล้วเลือกตั้งออกมาจำนวนสสนะครับจะเป็นสิ่งที่ตัวกำหนดว่าเราจะสามารถ ตั้งเงื่อนไขได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดคุณมีอยู่3เสียง4เสียงก็คงจะไม่สามารถสร้างเงื่อนไขได้เหมือนพรรคที่มี25 30หรือ40เสียง ผมคิดว่าเงื่อนไขที่จะตั้งขึ้นนะครับจะเป็นเงื่อนไขที่เกิดขึ้นหลังจากมีการเลือกตั้งเสร็จแล้วแล้วก็รู้แล้วว่าตัวเลขออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับ
สำหรับนโยบายว้าวไทยแลนด์มี 10 นโยบายค่ะอาทิเบี้ยผู้พิการ 3,000 บาท งบลงทุนท้องถิ่น 10 ล้านบาท รัฐธรรมนูญประชาชนฉบับบรรหารโมเดลปี 2540 สานต่อระบบบาดาลขนาดใหญ่ทุกตำบล น้ำสะอาดทุกหมู่บ้านเป็นต้น โดยระหว่างการแถลงเปิดตัวนโยบายพรรคนายสมเกียรติถนอมสิน สสกทมเขต 21 พรรคก้าวไกลก็มาสังเกตการด้วยนะคะก็ยอมรับว่าจะไปร่วมงานทางการเมืองกับพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะหลังจากที่พรรคก้าวไกลนั้นไม่ส่งลงสมัครรับเลือกตั้งโดยยังเชื่อมั่นว่าจะสามารถรักษาเก้าอี้สสได้ค่ะแม้ว่าจะย้ายสังกัดพรรคแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลาออกจากการเป็นสสค่ะ แล้วก็ยังมีความเคลื่อนไหวที่สภาที่วันนี้มีสสประชาธิปัตย์ลาออก2คนค่ะคือนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิและนางศรีสมรรัศมีฤกษ์เศรษฐ์ก็ทำให้บัญชีที่ขยับขึ้นมาก็คือนายสุรบถหลีกภัยลูกชายของนายชวนหลีกภัยกับนายชำนิศักดิเศษก็เลื่อนขึ้นมาเป็นสสแทนค่ะ